ใต้ดวงไฟไฟมากลางแสงสว่างรำไรรำไรต้องระวังต้องระวังอย่าอายทำไมกับหัวใจ ถ้าเราจะนัดพบกัน ควรให้ฉันเห็นใจ ที่นัดพบ แต่เราไม่พบ กับใคร
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงร้าวใจ มนต์รักจากแคว้นแดนดินแห่งกลิ่นบุหงามาลัยทุ่งใต้ใครเยือนเหมือนท้องพิมาน ล่องใต้ได้เป็นขวัญตา ท่องเที่ยวมารื่นรมสำราญ งามเขาโกดเขาแนวไพรจับใจไว้น้องพอพลานบอกแก่งสถานอันวิไล พรคอนแสนสุดดี สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีที่สุขสดใส นครศรีธรรมราชงามสะอาดรบดังเกริกไกร กระบี่สุขสดใสกับหัวใจที่หมายปอง โอ้พังงาพัทลุงได้งดงาม ภูเก็ตเกาะสวรรค์มีราวันหนึ่งไม่มีสองระนองน้องจ๋าเหมือนน้ำตาของพี่ตกนอง เพราะต้องจากน้องจากระนองมาหลายน้ำตา โอ้เมืองตรังเหมือนกันยังให้พี่ติดตรึง แต่คิดถึงพัทลุงและสงขลาสตูลปัตตานียะลาสองพี่จะลืมตรา โอ้พังงา มีวาสนาคงมาอีกที แม้ฉันก็จะเป็นของเขา จะบอกว่ารักก็แสนหนักใจเรา หนักใจเรา จึงพบซึ่งภูเขา ทั้งสองฝั่ง
ท้าโลก หลงเท้า ชีวิตชีวิต ขอให้เป็นสุข
เลยทำไมชื่อถึงอ่ะ
คงละเมอ
ไม่เห็นขาไม่สวย ให้เห็นขาหน่อย ให้เห็นเท้าการเต้นด้วยเลย
อย่าไปใต้เวลาให้เดิม
ราชการกลับมาเปลี่ยนใจ
เอวเท้ากันหมดแล้ว
น้ำเค็มตาเรือใส เตรียมเอาไว้ ทุกคอ ที่ต้องขอลาจากแล้วแก้วตาลาทิ้งแม่ก็พอ คงหวนมา น้อง คนสวยแม่กองโอย ธรรมดา เมื่อสงกรานต์งานวัดบ้านแหลเคยเที่ยวชมตะโยมแฉลม เมื่อคืนข้างแรมเมษา ส่งน้ำส่งน้อง ปิดทองบ้าน ว่า หวังเกิดมา แล้ว จากไป
บิดาเขาก็คอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าคงมาทำดินให้ ดวงใจพี่ดังบนมีขีดเตือนตากลมเจ้าคงเหมือนดังคงปี สบตาเหมือนดังภาพติดฝังเรือนแสงแดงเหมือนดังน้องเป็นดอกเพื่อน บ้านเมือง พี่ไม่มีปริญญา วันตาบอกว่าคนเดิน ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ ที่จนคนไร้เงินเดินยังจนน้องบอกคนโต กอดกับคนจนหน้ามนเจ้าคนยากเย็น กอดคนมีชีวิต เยื่อเย็นใจเต้นตา